ในคลิปนี้เราจะมาเล่น map ที่ทำการสุ่มผู้เล่นเนี่ยเป็นสองฝั่ง ระหว่างทางฝั่งสัตว์และฝั่งนายพราน และฝั่งสัตว์เนี่ยจะต้องทำการหนีการตามล่านายพรานตาม map ต่างๆ และนอกจากการสุ่มผู้ล่าและผู้ถูกล่าแล้วเนี่ย ทางฝั่งสัตว์ก็จะสุ่มเป็นสัตว์สุดปั่นอีกมากมายนะครับ กับ map นี้เลยครับ map ที่มีชื่อว่า โอ้อันนี้เป็น map แคมป์เหรอเราได้เป็นตัวอะไรอ่ะ เป็น ฟลามิงโกทุกคน <laughs> หาที่แอบก่อน ไปละ <laughs> นายพรานไม่เห็นแน่นอน โอ้โห ใครได้ยีราฟอ่ะ <laughs> เฮ้ย นายพรานอยู่ตรงโน้นครับทุกคน เนี่ยแหละครับ แอบกับยีราฟอุ้ย เหมือนเห็นแล้วครับ นายพราน โอ้โห ฟลามิงโกโดนยิงตูดไปหนึ่งทีครับ วิ่งหนีก่อน อ่า ยีราฟรับบาปครับ เฮ้ย เห็นได้ไงอ่ะ <laughs> โอ้โห สองดอกตายเลยโห แล้วดูสิงโตหนีครับ <laughs> สิงโตหน้าจุ่มก้อนหินไปแล้วทุกคนดูดิ ใครได้เป็นมดเนี่ย โอ้โห ตัวเล็กจัด เราต้องหนีนายพรานให้ได้นะครับ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะ ดูครับ ดูน้องคนนี้ได้เป็นน้องเมียแคทนะครับ แอบไปอยู่บนเต็นท์นายพรานมองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้โห แต่โดนลูกกระสุนไล่ยิงแล้ว เฮ้ย นายพรานครับ เดินผ่านกวางไปเฉย พี่ว่าฟลามิงโก้สีมันเด่นไปปะ <laughs> ไปแล้วครับ กวางคั่วไปแล้ว โอ้โห สิงโต สิงโตสุดไปแล้วครับ แล้วตรงนี้นกกระจอกเทศปีนขึ้นมาบนต้นไม้นะครับทุกคน จะโดนหรือเปล่าครับนกกระจอกเทศ อุ้ย ต้นไม้พัง อ่า วิ่งหนีแล้ว <laughs> ลูกดอกปักไปหนึ่งที แล้วเจ้ามดครับ มาแบบเนียนมากๆ เอ้า เนียนยังไงก็ตายอยู่ดีทุกคน โอ้โห เกลี้ยง เดี๋ยวดูตาต่อไปนะครับว่าเราจะสุ่มได้เป็นตัวอะไร รอบนี้จะได้เป็นตัว <laughs> โอ้โห เราได้เป็นนายพรานครับ มีสัตว์เลี้ยงเก้า มี มีสัตว์ทั้งหมดเก้าตัวทุกคนมาได้เวลาล่าแล้ว โอ้ เจ้าช้าง เจ้าช้างนี่เห็นก่อนใครเลย <laughs> เจ้าช้างจะหนีไปไหน นี่ โอ้โห โอ้โห เลือดเยอะ เลือดเยอะ ช้างเลือดเยอะ โอเค ช้างตายไปแล้วหนึ่ง ต่อไปดู ตัวอะไรหนีมั่ง ตรงนั้นมีแคนการูอยู่ครับ มา ไอ้จิงโจ้หนีไปไหน เฮ้ย ไอ้เข้อยู่ในน้ำ <laughs> ยิงเข้ โอ้โห เข้ผิวทุกคนดูดิ เข้ผิวเหรอ นี่จิงโจ้ทำเป็นเนียน อุ้ยกระโดดสูงมากเลยอ่ะ อืม อืม จิงโจ้ นี่จิงโจ้ จิงโจ้ ยังเหลืออีกนะครับ ตัวอื่นอยู่ไหนเอ่ย นายพรานมาแล้วครับ นี่อยู่โซนนี้แน่นอน โอ้โห เห็นแล้วแรด <laughs> น้องแรดจะไปไหน ตัวใหญ่มาก น้องแรดหนีไปแล้วครับโอ้โหยิงตูดแรด <laughs> โดดอยู่นู่นทุกคน ยิงก้นยิงก้นยิงก้น เจ้าแรด เจ้าแรดผิวเหรอยิงก้นยิงก้นยิงก้น นี่นี่ยิงก้น แรดยิงก้นแรดยิงก้นแรด เห็นกวางหนีตรงนี้โอ้โห กวางจะลงบ่อน้ำเหรอนี่ ไปแล้วครับกวางครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับตอนนี้ เหลืออีกหกตัว โหสัตว์เยอะมาก ใครร้อง <laughs> ใครร้องล้อเลียนอยู่ตอนนี้ เหมือนได้ยินเสียงทางนี้นะโอ้โหกำลังร้องแบบว่าล้อเลียนเรา นี่นี่ร้องเหรอเจี๊ยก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  <laughs> คิงคองร้องเจี๊ยกเลย โอ้โหมาแอบในรถสองตัว <laughs> คิงคองกับม้าลายครับทุกคน โอ้มีช้างอีกตัวหนึ่งเหรอ ไปไหนแล้วม้าลาย โอเคอุ้ยได้ตังค์เยอะมากรอบนี้ แมปยังปั่นอ่ะ อ๋อมีมนุษย์หมาป่าขายด้วยนะครับ Starter Pack Wolf ครับกับ Civilian โหเป็นสัตว์แบบว่ามีอารยธรรม เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ อุ้ยตรงนี้เพนกวินราคา ห้าพัน ทุกคน โห ไหนลองสุ่มดูซิว่าได้ตัวอะไรสุ่มฟรีหนึ่งทีนะ มา คาปิบาร่าไหมโอ้ยไม่ได้ครับรอบนี้สุ่มเป็น <laughs> นกกระจอกเทศ เดี๋ยวขอซุ่มก่อน โหนายพรานอยู่ไกลอะตามคิงคองมาแล้วกัน เออในแอบตรงนี้แหละมองไม่เห็น อุ้ยนายพรานอยู่ตรงโน้นครับทุกคน นี่มาหลบหลังตรงนี้ ซุ่มซุ่มซุ่มค่อยๆมุดไปค่อยๆมุดไปทุกคนเออมองไม่เห็นแล้วหรอก มุดไปแล้ว <laughs> กลางปีกมุด <laughs> นายพรานมองไม่เห็นครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป อ้อมตรงนี้เอ้ยมองไม่เห็น เห็นแล้ว <laughs> วิ่งหนีก่อน <laughs> เห็นแล้วครับ โหวิ่งตามมาเลยนายพราน ไปตามตัวอื่นไป <laughs> ยิงเข้าขา โอ้โหดูม้าลายครับกำลังซุ่มอยู่ คิงคองมาแอบกับม้าลายนะครับ โอ้คนนี้เหมือนจะเนียนนะเนี่ย <laughs> แม่แอบหลังต้นไม้ จะรอดพ้นสายตาของนายพรานไปได้หรือเปล่าครับโอ้โหแล้วนี้เมียแคทดูดูเมียแคทวิ่ง ไปแล้วครับเมียแคทวิ่งลงน้ำไปแล้วครับ อ่าอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นแน่นอนครับเมียแคทมากระโดดปึ๊บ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 นี่แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ โหแล้วคนนี้มาแอบในปราสาททรายนะครับแต่ว่า ก้นเขาโผล่มา <laughs> แล้วก้น แล้วก้นเขาโดนลูกดอกปักอยู่ด้วยครับ <laughs> โอเคจบไปแล้วอีกตาหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหแต่ละตัวปั่นจัด อ่าตรงนี้เรามาโหลด map กันได้นะถ้าใครที่แบบว่าตายแล้วอะ ต่อไปเป็น map museum นะฮะ museum เฮ้ยตัวนี้หมาป่าแบบเท่นะเนี่ย มีตัวหน้าใช้แบบหลายตัวเลยครับทุกคน โอ้อันนี้ราคาสาม ticket เหรอ สามารถซื้อได้เหรอ โอเคอันนี้เรามาอยู่ใน museum ที่เป็นแบบมีพวกฟอสซิลเลยนะครับ พี่กลายเป็นคิงคอง <laughs> เฮ้ยคิงคองมันต้องแอบตรงนี้ เออนี่ ปีนเลยมองไม่เห็นแน่ นายพาจะขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปที่ชั้นบน เฮ้ยเราต้อง หนีไปทางอื่นก่อนเอ้ยเจอยีราฟ <laughs> ยีราฟจะหนีได้ไหมเนี่ยนายพรานมาทางนี้แล้วทุกคน เหมือนเขาจะลงไปข้างล่างปะ เฮ้ยแอบหลังยีราฟก่อนโอ้โหซุ่มซุ่มซุ่ม นายพรานยังมองไม่เห็นนะครับ เออเดินย้อนขึ้นไปครับ อ่ะอาจจะเออาจจะเอ แอบหลังตรงนี้ไม่เห็นแน่นอน อูอูอะอะอูอูอูลองเรียกนายพรานก่อน อูอู อูอู อูอูอะอะ มานายพรานมายีราฟอยู่ตรงนี้นายพราน ลองเรียกนายพรานก่อนอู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 เฮ้ยนายพรานได้ยินแล้ว ยีราฟมันอยู่ตรงนี้ครับนายพราน <laughs> ลอง ลองให้บิงยีราฟ เหลืออีกหนึ่งนาทีทุกคน อูอูอาอา <laughs> เพ่นละ นี่ครับคิงคองค่อยๆเนียนครับเนียน สไลด์ตัวไปเรื่อยๆ อุ้ยนายพรานมองไม่เห็น ไหนแอบไปดูสิ นี่ครับเนียนจัดๆโอ้ยีราฟยีราฟเป็นเหยื่อรายต่อไปครับ นี่ครับแอบมาดูทางด้านบนครับท้าทายระบบหน่อย โอ้โห นายพรานกำลังไล่นกกระจอกเทศอยู่นะครับ <laughs> อูอูอาอา ลองเรียกลองเรียกได้ยินป่ะนายพราน เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วค่อยๆย่องไปก่อน โอ้โหมีคนแอบบนต้นไม้สองต้นไม้ <laughs> อยู่บนต้นไม้สองตัว นายพรานมองไม่เห็นเลยเหรอ อูอู โอ้โหแล้วตรงนี้เนียนจัดใครครับเนี่ยไม่แอบใน แอบในเสา โอ้โห อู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  อาอาอูอูอาอา นะครับกำลังเกิดการวอกับนายพรานครับนี่ครับคิงคองร่วมร่วมแล้วครับ <laughs> ร่วม ลงมาแจมกับนายพราน <laughs> เดี๋ยวดูตาต่อไปเราเล่นแมมไหนกันนะทุกคน รถไฟฟ้าปะ ไม่รู้ว่าน้องๆจะเล่นกันหรือเปล่ารถไฟฟ้า <laughs> นายพรานเจอลุมครับเจอสัตว์ลุม อ่าแบบรถไฟฟ้า ได้เป็นตัวอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย พี่กลายเป็นปลาทุกคน โอ้โห หลบในนี้ไม่เห็นแน่นอน <laughs> นายพรานงงละ ค่อยๆไหลไปดีกว่า <laughs> นี่ครับปลาส่งเสียงแล้วครับ จะเห็นไหมเอ้ยไม่เห็นแน่นอนครับตัวเล็กขนาดนี้ เอ้านายพรานยีราฟยืนอยู่ตรงหน้านะครับมองไม่เห็นเลย โหพี่ไหลหนีดีกว่า ตานี้น่าจะบายไปแล้วกระเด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 ว <laughs> ดู โคตรทรมานอะ <laughs> เกิดเป็นปลาชีวิตอยู่ยากจัด ปลากำลังจะมาโดดตรง <laughs> เดี๋ยวไปหลบใกล้ๆนกเพนกวินดีกว่า โอ้โหตรงนี้สรรพสัตว์อยู่เยอะมากครับนี่ครับเดี๋ยวพี่แอบในนี้เลย นายพรานมองไม่เห็นหรอก เฮ้ย นกเพนกวินไปด้วย โอ้โห ยังไม่มีสัตว์ตายสักตัวเลยนะครับ กำลังกระเดี่ยวไปเรียบร้อยครับปลา นะครับ เป็นปลาตีนหรือเปล่า <laughs> ปลาอยู่บนบก ตามคิงคองไป นี่ครับส่งเสียงร้องก่อน คิงคองมาอยู่ทางนี้นายพราน ส่งสัญญาณเรียก ไปพี่คิงคอง มาตามมาเลยโอ้โหปลาเลโก้ <laughs> แนวเดี๋ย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 ววู้ฮู้ ได้ฟอสซิลมาอีกหนึ่งอัน ตามมาแล้ว ปั่นจัดครับโอ้โหคิงคองกำลังหลบอยู่ในร้านอาหารนะครับนายพรานมองไม่เห็นเลยฮะ โอ้โห เฮ้ยตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เป็นมดนะฮะทุกคน มดหลบอยู่ตรงนี้ครับ มาแบบเนียนๆ ไม่มีใครเห็นมดเลยอะ ตอนนี้กำลังตามม้าลายอยู่โอ้โห เรียบร้อย กระเดวกระเดวเก็บฟอสซิลหน่อย เฮ้ยถ้ามีตัวอะไรใหม่ๆนี่น่าเอามาเล่นนะเนี่ยทุกคน <laughs> ไม่เห็นได้ไงครับยีราฟมาอยู่ตรงนู้นอะโอ้โห ยีราฟสองตัวครับอยู่บนต้นไม้ครับนายพรานมองไม่เห็น เหลือจะเชื่อ อีกสิบห้าวิ เหมือนนายพรานกำลังวุ่นวายกับสิงโตนะครับทุกคน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเหมือนนายพรานจะยอมแพ้นะตอนนี้ โอเคเดี๋ยว map ต่อไปนะครับเลือกเป็น map ไหนกันทุกคนธนาคารไหม อ่าเหมือนทุกคนจะเล่นจะเลือกเป็นธนาคารนะ เดี๋ยวดูซิว่าตานี้พี่ได้เป็นตัวอะไร อีกหนึ่งวิโอเคมากับสไปเดอร์แมนตอนนี้จะได้เป็นตัว โอ้โห หลบได้ก็แย่แล้ว <laughs> ได้เป็นแรด ตัวโคตรใหญ่อะ <laughs> ไปศพแรกแน่นอนอย่างงี้ โอ้โห มีแรดสองตัว หลบไงได้ครับ มาหลบในตู้เซฟก่อน โอ้แต่แก๊งสัตว์อยู่ในนี้เยอะแต่แก๊งสัตว์อยู่ในนี้เยอะนะ โอ้โห มีแรดสามตัวเลยเหรอ นายพรานบอกหวานเจี๊ยบเลยตัวใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย เดี๋ยวคอยดูนะว่าการพรางตัวของแรดจะเป็นไง นี่เดี๋ยวพี่จะเดินตามหลังนายพรานไปนะครับทุกคน นายพรานยังงงอยู่นะครับ เอ๊ะสัตว์อยู่ตรงไหนวะ มองไม่เห็น อาจจะเอ๋ อาจจะเอ๋ตัวเอง อยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> นายพรานเห็น ลองเรียกนายพรานก่อน <laughs> อยู่ตรงนี้จ้า <laughs> แล้วแบบนี้เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆได้นะน้องๆโคตรปั่นอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาเล่นอีกนะครับ มันน่าจะมีอีกหลายตัวเลย เนี่ยอย่างพวกแก๊งทุงๆอะไรเงี้ยฮะ โอ้โห เยอะมาก แล้วมันน่าจะมีเป็นพวกไดโนเสาร์ด้วยนะทุกคนแพ็คต่อไปเนี่ย เขาบอกว่าไดโนเสาร์มันจะเข้ามานะฮะ ต้องเก็บฟอสซิลเพื่อแลกเป็นไดโนเสาร์ ถือว่ามันเลยนะนี่ครับแก๊งไดโนเสาร์ครับต้องเอาฟอสซิลมาแลกแล้วถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะ